พิธีสะเดาะเคราะห์วัดท่าซุง โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน คำว่าเคราะห์กรรมเป็นวิธีเรียกของพราหมณ์ ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากฎของกรรม คณาจารย์ต่างๆเรียกไม่เหมือนกัน แต่ผลมันเหมือนกันนั่นคือความทุกข์ ถ้าอยากทราบว่าความทุกข์มาจากไหน ก็จะเล่าให้ฟัง ประการแรก การป่วยไข้ไม่สบายทางร่างกาย มาจากกรรม ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประการที่สอง ความทุกข์เกิดจากไฟไหม้บ้าง ขโมยปล้น ขโมยจี้ ลมพัดให้บ้านพัง น้ำท่วม มาจากโทษอทินนาทาน การลักขโมยของเขาจากชาติก่อน ประการที่สาม เคราะห์กรรม ที่ทำให้คนใต้บังคับบัญชาดื้อด้าน ว่ายากสอนยากไม่เชื่อฟัง มาจากโทษกาเมสุมิจฉาจาร เจ้าชู้จัดในชาติก่อน ประการที่สี่เราพูดดีแต่คนอื่นไม่ชอบฟัง ไม่เชื่อฟัง มาจากโทษมุสาวาทะจากชาติก่อน ประการที่ห้า การเป็นโรคปวดหัวบ่อยๆ โรคประสาทก็ดี เป็นบ้าก็ดี ก็เป็นโทษมาจากกฎของกรรม คือการดื่มสุราเมรัยในชาติก่อนๆ อันนี้เป็นหลักจับหยาบหลักใหญ่นะจ๊ะ อย่างคนตาบอดในสมัยชาติก่อน เขาทำบุญเห็นแล้ว แกล้งทำเป็นไม่เห็น อย่างคนหูหนวกเขาทำบุญสุนทาน เขาฟังเทศฟังธรรมกันมากมาย ก็แกล้งส่งเสียงกลบ เขาฟังเทศฟังธรรม เขาคุยกันด้วยความเคารพในธรรม เรากลับแกล้งส่งเสียงกลบ เกิดเป็นคนหูหนวก500ชาติอย่างนี้เป็นต้น รวมกันก็ความว่า เคราะห์กรรม ก็คือกฎของกรรมเก่าของเราในชาติก่อน คนทุกคนที่เกิดมานี้ที่ไม่มีกรรมเก่า ที่กรรมไม่ดีไม่มีนะ ไม่เคยทำบาปนี้ไม่มี ทีนี้คำว่าสะเดาะเคราะห์ก็หมายความว่าทำให้เคราะห์หมด คำว่าสะเดาะเคราะห์ไม่มีศัพท์ในทางพระพุทธศาสนาเป็นศัพท์ของคณาจารย์ต่างๆ ในทางพระพุทธศาสนาไม่มี ในเมื่อไม่มี ทำไมวัดท่าซุงจึงบอกว่าสะเดาะเคราะห์ ก็เลยบอกว่าพูดตามเขา ทีนี้การทำคราวนี้ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ค่ะ เป็นการสร้างความดี ความโชคดีให้เกิดขึ้น คือหมายความว่าทำบุญให้มีกำลังสูง คำว่าเคราะห์ คือบาปเราล้างไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าทำความดีให้มีกำลังสูงกว่าคำว่าเคราะห์ ก็จะเปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนกับคนยืนอยู่กลางแดดจัดๆ เวลานี้อยู่ในร่มมันก็ร้อน ถ้ายืนกลางแดดมันก็ร้อน ถ้าทำบุญน้อยๆ ก็เหมือนกับมีร่มเล็กๆไปกลางบังอยู่ มันก็เย็นไปหน่อยหนึ่ง ทำบุญที่มีอานิสงส์มากๆ ก็เหมือนกับคนมี เอาน้ำไปรดให้ก็มีความเย็น การทำบุญที่มีกำลังสูงใหญ่ อย่างเราเจริญกรรมฐานเหมือนกับเราแช่ในอ่าง ถึงเราจะอยู่กลางแจ้งกลางแดด ความร้อนมันก็น้อยไป ข้อนี้ฉันใด การสะเดาะเคราะห์ก็เหมือนกัน การสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ทำให้หมดไป ตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่ ในครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมครู เทศเรื่อง กายคตานุสติกรรมฐาน กับอสุภกรรมฐานสองอย่าง กายคตานุสติกรรมฐาน การพิจารณาร่างกายของตนเอง อสุภกรรมฐาน ให้เห็นว่าร่างกายทุกคน เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกทั้งหมด พระ60เศษฟังแล้ว พิจารณาตามเกิดความสลดใจ เห็นว่าร่างกายของคนมีความสกปรกมาก มีความเบื่อหน่าย หลังจากเทศจบ องค์สมเด็จพระจอมไตรก็บอกว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะเข้าไปอยู่ในถ้ำ15 วัน ขณะที่อยู่ในถ้ำ15 วัน ห้ามมีให้คนอื่นเข้าพบ นอกจากพระที่ส่งอาหาร บรรดาพระ60 องค์เศษเหล่านั้น เมื่อฟังเทศจบ ก็พิจารณาร่างกายว่ามันสกปรก มีความรังเกียจร่างกายนี้มาก ท่านเปรียบเทียบบอกว่า เหมือนหนุ่มสาวที่อาบน้ำใหม่ๆ แต่งตัวสวยๆ และมีคนเอางูเน่ามาคล้องคอ หรือเอาสุนัขเน่ามาแบกที่บ่าหรือใส่ที่บ่า มีความรังเกียจขนาดนั้น ในที่สุดก็ฆ่าตัวตายเองบ้าง จ้างคนอื่นฆ่าบ้าง พอครบ15 วันพระพุทธเจ้าก็ออกจากถ้ำ ก็มีพระถามว่าการที่พระองค์ทรงเทศกายคตานุสติ อสุภกรรมฐานทั้งสองอย่างทรงทราบหรือ ว่าพระองค์60เศษจะฆ่าตัวตาย หรือจ้างคนอื่นฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าบอกว่าทราบ ในเมื่อทรงทราบพระก็ถามว่าทำไม จึงเทศว่าเขาจะฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าขึ้นชื่อกฎของกรรม ไม่มีใครหนีพ้น จะเทศอย่างนั้นหรือไม่เทศก็ตาม เขาก็ต้องฆ่าตัวตาย หรือจ้างคนอื่นฆ่าตัวตาย เพราะกฎของกรรมเดิม กรรมเดิมที่พระพวกนี้เคยเป็นพรานฆ่าเนื้อ ฆ่าสัตว์มาก่อน มันติดตามมาทัน เขาต้องตายแบบนั้น ฉะนั้นก่อนจะตาย ตถาคตจึงเทศกายคตานุสติกรรมฐาน อสุภกรรมฐานสองอย่างรวมกัน ให้เขาพิจารณาเบื่อในร่างกาย ในเมื่อเขาตาย เขาก็ไปนิพพานไม่ดีกว่าหรือ ทีนี้การทำคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ทำลายให้เคราะห์หมดไป การทำลายเคราะห์คือบาป ทำลายไม่ได้โยม แต่ว่าเราทำบุญให้มีกำลังสูงขึ้น อย่างญาติพุทธบริษัทที่มานั่งที่นี่ทุกคน ไม่ใช่มีแต่เคราะห์ โชคก็มี คือชาติก่อนมีทั้งความดี มีทั้งความชั่ว มีทั้งบุญและบาป ขณะใดที่มีการป่วยไข้ไม่สบาย นั่นคือผลของบาปเข้าสนอง แต่ว่าทุกคนมีทรัพย์สินอยู่ได้เพราะผลของทาน ทานการให้ในชาติก่อน ทำให้คนมีทรัพย์สิน แต่การมีทรัพย์สินทำไมจึงไม่เสมอกันล่ะ ทานที่มีกำลังสูงสุดในด้านวัตถุ ก็คือวิหารทาน เป็นทานที่มีกำลังสูงมาก ทานที่รองลงมาก็คือสังฆทาน สังฆทานนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า การที่เคยถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ตายแล้วเกิดกี่ชาติก็ตาม ถ้ายังไม่เข้าพระนิพพานเพียงใด จะไม่พบกับความยากจนเข็ญใจ จะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีทุกชาติ ที่นี้คนที่เขาเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เพราะว่าเขาเคยถวายสังฆทานในการก่อน อันนี้เป็นผลอันหนึ่งที่เราจะทำ เพื่อเป็นการหลีกเล้นกฎของกรรมคือบาป บาปถึงแม้มันจะกลั่นแกล้งขนาดไหนก็ตาม แต่เรามีกำลังบุญสูง คือคล้ายๆกับสุนัขไล่กัด ถ้าเราวิ่งเร็วมันก็กัดไม่ทัน ถึงกัดทันก็กัดไม่ถนัด ประการที่สองต่อไปนี้ จะให้ญาติโยมทั้งหลายรับศีล การสมาทานศีลมีอานิสงส์3อย่าง คือ 1. สีเลนะสุขติงยันติ คนที่มีศีลอยู่ เวลามีชีวิตอยู่ก็มีความเป็นปกติสุข ตายขาดความเป็นคน ก็ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า มีความสุข 2. สีเลนะโภคสัมปทา ในขณะที่มีชีวิตอยู่เรามีศีลบริสุทธิ์ ทรัพย์สินก็ไม่เปลือง มีการเป็นอยู่ดีในการครองทรัพย์สิน ตายไปก็ร่ำรวยมาก 3. สีเลนะ นิพพุติงยันติ คนที่รักษาศีลได้ดี จะไปนิพพานได้โดยง่าย นี่คืออานิสงส์ของศีล หลักการจากนี้ไป จะให้ญาติโยมพุทธบริษัทเจริญวิปัสสนา คือเจริญกรรมฐาน ใช้กำลังพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกำลัง นี่เป็นบุญใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนานี้ บุญในพระพุทธศาสนามี3ชั้น คือทานศีลภาวนา ภาวนานี่เป็นบุญใหญ่ที่สุด จะให้ญาติโยมภาวนาว่าพุทโธเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้า เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ ใช้เวลาเพียงวันละ10 นาที จงอย่านึก ว่าแค่วันละ10 นาทีนี้จะบุญน้อย เพราะจริงไม่ใช่น้อยเลย มีกำลังมากเหลือเกิน การนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างมัทธกุลทลีเทพบุตร หรือสุปฏิทิตเทพบุตร ซึ่งเขาไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้า เขานึกถึงท่านอยากให้ท่านมารักษาโรคให้หาย เพียงเท่านี้ไม่ได้เคารพอย่างเรา เขาตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่นี่เราเจริญพระกรรมฐาน นึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยอารมณ์ของความเคารพจริงๆ อานิสงส์มากไปกว่านั้น ปรารถนานิพพานในชาตินี้ก็ยังได้อีก หลังจากนั้นจะมีพระเจริญพระอภิธรรม สวดอภิธรรมมาติกา คำว่ามาติกาก็สวดสำหรับคนตาย และพวกเราตายแล้วหรือยังล่ะ แต่ความจริง เขาก็ไม่ได้สวดเพื่อคนตาย คนตายไม่ได้ฟังจ้ะ เขาสวดให้คนที่ยังไม่ตายฟัง เพราะบทมาติกานี่อานิสงส์มากเพียงแค่ รับฟังอย่างไม่รู้เรื่อง อย่างค้างคาว500ตัว ฟังสวดอภิธรรมเพียงแค่เพลิดเพลินไม่ทราบ ผู้สวดเป็นพระ ไม่ทราบว่าธรรม ที่สวดเป็นธรรมะเพลินไป ผลที่สุดเท้าก็หลุดจากที่เกาะหล่น ลงมาตายทั้ง500ตัว หลังจากตายจากความเป็นค้างคาวแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ในเมื่อพระพุทธเจ้าองค์นี้มาตรัส เขาเกิดเป็นลูกชาวประมง ในที่สุดเขาก็ฟังอภิธรรมเพียงแค่จบเดียวโดยย่อ ก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด นี่แค่สัตว์เดรัจฉานนะ เขาไม่รู้เรื่อง ยังมีอานิสงส์อย่างนี้ ฟังแล้วชาติเดียวเกิดเป็นเทวดา หลังจากนั้นมาก็เป็นพระอรหันต์ ท่านทั้งหลายฟังแล้วด้วยความเคารพ รู้ว่าท่านผู้สวดเป็นพระ คำสวดเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และฟังด้วยความตั้งใจจริงอย่างนี้ ถ้าปรารภนิพพานชาตินี้อย่างได้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหม เพราะนั่นก็เจอพระศรีอริยะเมตไตร ฟังเทศจากพระศรีอานจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ นี่เป็นของไม่ยาก ง่ายๆนะจ๊ะ ตั้งใจให้ดี หลังจากนั้นพิธีสะเดาะเคราะห์ก็จะเกิดขึ้นนั่นคือ ว่าจะให้พระบังสกุลตาย ตอนที่พระบังสกุล ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ตั้งใจคิดว่า เวลานี้ ขอผลของความชั่วทั้งหมด บาปกรรมที่ทำมาแล้วจากการละเมิดทั้งศีลห้า ที่ทำให้จิตใจของเรามีความทุกข์มีความเร่าร้อน ให้มันสลายตัวไป พร้อมกับคำบังสกุลตายของพระ หลังจากนั้นพระจะบังสกุลเป็น ตอนนั้นบรรดาพุทธบริษัทก็ตั้งใจคิดว่าเวลานี้ เราเกิดใหม่พร้อมความดี หลวงพ่ออธิบายต่ออีกว่า ก็ขอให้เคราะห์กรรมต่างๆของญาติโยมจงสลายตัวไป ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจงคิดว่าเวลานี้ เราเกิดใหม่พร้อมกับความดี คือเป็นผู้มีศีล เราสมาทานศีลแล้ว อานิสงส์ศีลจะปรากฏกับเรา ประการที่สองเราถวายสังฆทาน นี่เป็นมหากุศลใหญ่ชาตินี้ก็มีความคล่องตัว ประการที่สามเราได้มีการบวชเณร จะเป็นเทวดานางฟ้าอยู่ได้นาน ประการที่สี่เราเจริญพระกรรมฐาน พระกรรมฐานนี่เป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพาน จะเป็นเหตุให้พุทธบริษัทพ้นจากความทุกข์ ประการที่ห้าฟังอภิธรรม อภิธรรมจัดว่าเป็นอานิสงส์ให้เกิดปัญญา ถ้าบังเอิญ จะเกิดชาติหน้าเป็นคนร่ำรวย เป็นคนมีอายุยืนนานมีความสวยก็ตาม ถ้าเกิดมาไร้ปัญญาก็ไร้ประโยชน์ ฉะนั้นการฟังอภิธรรม จึงเกิดประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในด้านปัญญา ฉะนั้นขอท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า จงคิดว่าผลบุญทั้งหมดตามที่กล่าวมานี้ คือ1ศีล 2สังฆทาน 3บวชเณร 4เจริญกรรมฐาน 5ฟังธรรม จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เกิดด้วยพร้อมกับความดี มีแต่ความสุขตลอดไปตลอดชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไร ขอไปนิพพานทันทีทันใดนะ